ทุกคนคงสงสัยใช่ปะล่ะว่าทำไมผมเนี่ยเล่นแต่ evade เพราะว่า ส่วนตัวน้องก็ส่วนตัวน้องน้องของผมเนี่ยก็ชอบเล่นแบบ evade ด้วยใช่ปะล่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคลิปแบบ evade เพราะว่าปกติเราก็ทำแบบ evade ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วเนาะประเด็น โอเค ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปก็ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะโอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go ทุกคน Let's go ไปกันทุกคน มันยังไม่เริ่มใช่ไหมโอเค มันยังไม่เริ่มนะเพราะเราเนี่ยเพิ่งเข้ามา รู้สึกว่าจะเป็นด่านนี้ด่านนี้ก็ ปกตินะเนาะทุกคนไม่มีอะไรมากด่านนี้ <laughs> เต้นรอเต้นรอก่อนเต้นรอ โอเคมารู้สึกว่าเกมมันจะเริ่มแล้วเนาะทุกคน แต่รู้สึกเหมือนว่ายังไม่มีใครล้มใช่ไหมเฮ้ยเล็กสบอทมาเต็มเลยณปัจจุบันวันที่ถ่ายคลิปนะครับทุกคนผมเนี่ยก็ยังรู้สึกมีเจ็บบ้างเนาะทุกคนแต่ว่าเออ เราก็ต้องมีการถ่ายบ้างแหละ อืม ไม่อยากหายไปนานเลยทุกคน ตามตรงนั้นมันก็ ดีกว่าวันแรกเยอะนะครับทุกคน การจัดฟันเนี่ย มันก็เริ่มหายเจ็บ ไปเยอะแล้ว แต่ว่ามันมันยังมีเจ็บอยู่บ้าง เฮ้ย ตายแล้วเหรอ อ๋อ ยังไม่ตายใช่ปะ แต่เห็นมันอยู่นิ่งมากเลยนะ ไม่ขยับตัวเลย ตาย ตาย ตายเร็วจัง เฮ้ย คนนี้ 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 ขอช่วยคนนี้ก่อน ขอช่วยคนนี้ก่อน เฮ้ย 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 ขอโทษนะ ที่ฉันไม่สามารถช่วยได้ เพราะว่า มันมืดด้วยแหละประเด็นคือทางนั้นมันก็มืดไง แต่ปกติมันก็จะมืดอยู่แล้วมั้ง แต่ก็เคยเล่นได้ แต่ก็พอเล่นได้นะ อ๋อ จบแล้ว โอ้ทุกคนตายหมดใช่ปะล่ะ เกมก็จบไวเกินทุกคน อือหือ ได้พอยมาทั้งหมดเก้าทุกคน แล้วก็ได้เหรียญมาหกสิบ ก็โอเค ก็ไม่ได้แย่เลยขนาดนั้น รู้สึกว่าผีเดสบอทเนี่ยครับทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย คือเราตุยแหละ เพราะมันจะเร็วกว่าเราเนาะ เราจะช้ากว่ามันหรือเปล่านะทุกคน แต่เราก็สามารถจูงมันได้นะ ก็ไม่น่าจะช้ากว่ามันหรอก ก็ความเร็วก็น่าจะใกล้เคียงกันอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาเปรียบกันมากเกินไปไง ต้องต้องให้แบบว่าเท่ากันมันก็ใกล้เคียงกันทั้งแหละ อืม โอเคมาทุกคนรู้สึกว่าถ้าถ้าตาที่สามเนี่ยมันจะกลายเป็น special round ทุกคนมันอาจจะแบบยากขึ้นหน่อยเพราะเพราะมันเป็นรอบพิเศษ ตาพิเศษเนาะทุกคน เฮ้ยทุกคนช่วยคนนี้ช่วยคนนี้ช่วยคนนี้ มาครับทุกคนมาช่วยเขาก่อนดีกว่าเนาะขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่เป็นไรครับผม มาจัดไปครับผมจัดไป ทุกคนก็ผมเสียงเสียงเปลี่ยนไปป่ะทุกคน ถ้าคิดว่าเสียงแปลกก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าเป็นเสียงแปลกหรือเสียงไม่แปลก มาจากเดิมอะ มันใส่เหล็กด้วยเหรอมั้งมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเสียงตัวเองมันแปลกๆไป เฮ้ยมันเข้ามาเหรอใช่ป่ะมันเข้ามาใช่ป่ะไม่เข้ามาโอเคนึกว่าเข้ามา มาฉันจะช่วยเองนะฉันจะช่วยเอง ขอบคุณจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบบนี้ถือว่าแบบที่ดีอีกหนึ่งแบบนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือกันได้ตลอด อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ใช่อืม โอเคมาครับทุกคน ประตูทางออก เราต้องไปช่วยคนสิไม่ใช่เราหลบอย่างเดียว เราเราต้องช่วยคนที่ได้เนาะ เอ้า ประตู เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันออกตรงนี้โอ้ยตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ เฮ้ย มาได้ไงอะ ปกติไม่เคยเห็นนะเอาตรงๆคือปกติเวลาเล่นอะคือแทบไม่เห็นมันเลยเนาะ ขอช่วยสักคนหนึ่งก่อน ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละว้ายอ้าว ฮะ ไม่เห็น ไม่เห็นว่ามันมา ไม่เห็นเลย รู้สึกว่าก็จะมีคนมาช่วยเราทุกคน ขอช่วยสำเร็จแล้วกันเนาะ หวังว่าเขาจะโจ๊กได้แล้วกัน แต่เราก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอก ใครจะช่วยเราหรือไม่ช่วยเราก็ไม่เป็นไร โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยคนนี้จะช่วยเราป่ะช่วยโอเคช่วยช่วยช่วยเอา ตุยกันหมดแน่ๆเลยอย่างเนี้ยดูทรงละเอาอ๋อเหลือคนนี้เหลือคนนี้เหลือคนนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งมาตรงนู้นสองคน ที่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 แบบดูแล้วยังมีโอกาสรอดอยู่ อืม รอดแหละหรือเปล่า แต่มันก็ตามมาติดๆอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วมันมา โอเคทุกคนคนนี้เหมือนเขาจะพาเราเนี่ย เขาเขาจะชุบเราตรงนี้ครับทุกคนเพราะว่ามันคงตามมาไม่ทัน แต่มันมาแล้วไง ชิบหายแล้ว อ้าว โอเคเกมจบพอดีทุกคนเกมจบพอดี รอบนี้เนี่ยมาสิบเจ็ดเพราะว่าแบบช่วยเพื่อนนะทุกคนแล้วก็ได้เหรียญเพิ่มด้วยนะครับทุกคน ก็ดีนะคุณผู้ชมก็ดีก็ดีนะ ทำไมมันห่างกันโอเค ให้มันอยู่ใกล้ๆหน่อยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรอเกมเริ่มก่อนดีกว่าเนาะ มาทุกคนเราขอมาตั้งหลักกันก่อนดีกว่า เป็นการเซฟตัวเองให้ปลอดภัยอะเนาะแล้วก็ต้องแบบว่าอย่างนี้ซะหน่อย โอเคครับทุกคน ส่วนเรื่องของการแอบเพื่อนเนาะ ผมจะขออธิบายก่อนดีกว่า ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการลบ ลบเพื่อนเนาะที่แบบว่า ไม่ได้ออนไลน์แล้วแบบเป็นระยะเวลานานหรือว่าแบบ มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เราก็จะลบทิ้งไปเนาะ อืม ไม่ใช่หรอกเพราะว่าหลายคนแอดกันมา เยอะนะครับทุกคนผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบใช้วิธีนี้เนาะ อืม ถ้าไม่ใช้นี่ ถ้ามันแบบว่า มีเพื่อนได้มาจำกัดนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่นี่มันจำกัดไง จำกัดที่สองร้อยคน ก็นั่นแหละ ทำ ทำไงได้อะ เออ ใคร เออ เอ้ย ไอ้นั่นมันล้ม ไอ้นั่นมันล้ม เฮ้ย ฉันจะช่วยซะหน่อย เออ มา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  เอ้ย ติด โอ้ย ติดอ่ะ <laughs> ติดอ่ะ <laughs> โอเคทุกคน ติดเนาะ นั่นแหละ ติดกำแพง จบเลย อุตส่าห์จะช่วยเขาสักหน่อยเหอะ ไม่ได้ช่วยครับทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ประเด็นคือรอบนี้เด็กบอทมันจะไม่เห็นเนาะ มันจะเห็นเป็นจางๆเว้ย ทำให้เรารู้สึกว่า มันยากขึ้น ประมาณนี้ทุกคน เอ๊ะ ไปก่อนดีกว่า ไปก่อนดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรเมื่อกี้คือเขียว คุ้นๆอ่ะ เหมือนตัวไอ้แตงกวานั้นเลย แตงกวาดอง เอ้ย มันไม่เห็นมันจาง มาฉันจะช่วยแกเองนะ ขอบคุณมากๆเลย โอเค รู้สึกว่าจะมีคนมาช่วยเราเนาะ เป็นสาว เป็นน้องสาวสุดสวย โอเคมาครับทุกคน อืม เขาน่าจะช่วยเราได้แหละนะ โอเคครับผมขอบคุณมากเลยเนาะ โอเค ผมไปก่อนดีกว่า เอา เอา คุณตาย โอเค ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร อืม ดูของก่อนดีกว่าคุณผู้ชม โอเค เราใช้แต่ไฟฉายนั้นเราใช้อันนี้บ้างดีกว่า ใช้เป็นตะเกียงเนาะ ตะเกียงไฟน่าจะดีกว่า โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตาสุดท้ายเนี่ย จะรอดไหม จะ จะช่วยคนได้กี่คน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคน let's go รู้สึกว่ารอบนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นด่านทะเลทรายเนาะทุกคน อืม ว้าย มันมา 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 ยังยังไม่มีคนมาช่วยเอ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวนะมันเล็งกูปะเนี่ยมันเล็งกูคนเดียวเลยปะเนี่ย ชิบหายแล้ว โอเคมีคนล้มเราต้องไปช่วยเขาให้ได้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เอ้า อยู่ไหนวะ <laughs> ไม่รู้มันอยู่ไหนเอ้า โอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอคนมาช่วยเราดีกว่าเนาะ โอเครู้สึกว่ามีคนมาช่วยเรานะครับทุกคนคนนี้เนาะ อืมก็ไม่ได้แย่นะทุกคน เราล้มแต่มีคนช่วยก็ถือว่า โอเคนะดีกว่าว่าดีแบบว่าดีกว่าแบบว่าแบบ เราล้มแต่ไม่มีใครช่วยเลย อืม ขอบคุณมากๆเลยนะไม่เป็นไรจ้า <laughs> โอเคมาเฮ้ย กูจะเดินออกไปจะเดินไปทางนั้นทำไมทำไมกูไม่หนีวะ งงไม่หนีวะจะได้แบบว่ารอดได้เลย รู้สึกว่าคนนี้ น่าจะเป็นคนเดียวกันกับคนนั้นที่ช่วยเราเนาะก็คือนักเก็ตแต่เราเราเป็นผู้ชายเนาะตอนที่แล้วเขามาช่วยเรา ขอบคุณมากๆเลยตอนนี้เดินถ้าสมมติโดนอีกรอบนี้คือตุยจริงๆเลยนะ ขอช่วยสักคนหนึ่งได้ปะล่ะให้ชื่นใจหน่อย เราอยากมีน้ำใจกับคนอื่นเขาบ้าง เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอช่วยสักคนหนึ่งก็ยังดีแบบว่าให้เรา เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ เออคนนี้แล้วกัน มามา เราต้องเลือกชนเราต้องเลือกช่วยคนที่มันใกล้เคียงที่สุดเนาะ อะไรประมาณนี้ เพราะว่า เว้ยเอา เอา เอา แย่งเฉยเราแย่งชุบเฉยเลยทำไมกันน่ะ ทำไมจะช่วยซะหน่อย อดช่วยเลย เฮ้ยคนนี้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 เออ เข้าตาเราหรือเปล่าวะ โอเคทุกคนเขาน่าจะตาแหละเนาะไม่เป็นไรครับผม สำหรับคลิปนี้ทุกคนที่แหละขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม